วัดเทียนฉง หอฉางเซิง อมิตาพุทธ อาตมารอญาติโยมมานานแล้ว อมิตาพุทธ เอ๊ะ ถ้าจะคนนี้ที่ไท่เฟยพูดถึง คนที่พรากจากกัน10 กว่าปีสินะ ใช่แล้ว กลับมาครั้งนี้ ประการแรกอยากให้เด็กคนนี้ได้อาบแสงพระธรรมอันสูงสุดที่วัดเทียนฉง ประการที่สอง อยากให้จื้อชิงไต้ซือให้พรแก่เด็กคนนี้ด้วย เอ๊ะ พูดซะน่าฟัง ไม่ใช่ทำเพื่อฉันผู้ที่มีดวงกาลกินีหรอกเหรอ เพียงแต่ที่ผ่านมาพยายามหลีกเลี่ยงเสียขนาดนี้ แล้วทำไมยังต้องดิ้นรนพาฉันกลับมาด้วยล่ะ อามิตาพุทธ ในตาของโยมผู้น้อยสว่างสดใส มีแสงวาบปรากฏระหว่างคิ้ว ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนาเป็นผู้ที่ได้รับพร เห็นอยู่ชัดๆว่าเป็นคนมีดวงกาลกินี ทำไมถึงได้เป็นคนโชคดีมีบุญสัมพันธ์กับพุทธศาสนาไปได้ล่ะ เชิญทุกท่านนั่งพิธีให้พรจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ คนอื่นจะคิดอย่างไรช่างหัวมัน เพียงแค่ไท่เฟยเชื่อว่าฉันไม่ได้มีดวงกาลกินีอะไรนั้นก็พอแล้ว ฉันก็สามารถปักหลักมั่นคงที่จวนอ๋องอี้ได้ อามิตาพุทธ เสร็จพิธี ท่านเจ้าอาวาส ลูกปัดพันตาอัญเชิญมาถึงแล้ว ในยุคปัจจุบัน ฉันเคยได้ปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับลูกปัดพันตา ว่ากันว่ามีความหมายถึงความบริบูรณ์ของบุญวาสนา การได้เป็นเจ้าของคือการมีตราประทับของพระพุทธเจ้า ลูกปัดพันตาเป็นสิ่งล้ำค่าของวัด วันธรรมดาจะประดิษฐานไว้ในพระมณฑป อาตมาเห็นว่าโยมมีบุญสัมพันธ์กับพุทธศาสนาไม่น้อย จึงได้อัญเชิญเขาออกมาเป็นพิเศษ หากสามารถเชื่อมต่อซึ่งกันและกันกับลูกปัดพันตาได้บางทีอาจจะเกิดความปลื้มปิติขึ้นก็ได้นะ แต่ว่า เอ๊ะ ดูเหมือนจะมีความอุ่นพลุ่งพล่านในตำแหน่งตันเถียนของร่างกาย สิ่งที่อยู่ข้างหน้าสว่างขึ้นสมองแจ่มใส วาบ เอ๊ะ ลูกปัดพันตากำลังส่งพลังมาที่ฉันเหรอ โยมมีบุญสัมพันธ์กับพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งจริงๆ ลูกปัดพันตาที่ส่องแสงเหมือนดวงดาว เด็กคนนี้ดูเหมือนจะมีพลังในการกอบกู้สรรพสิ่งท่ามกลางสงครามสินะ
ลูกปัดพันตาช่างวิเศษจริงๆ แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือจื้อชิงไต้ซือ ราวกับว่าชีวิตในอดีตและปัจจุบันของฉันได้รับการมองเห็นโดยท่านทั้งหมดแล้ว
จวนอ๋องอี้อุปถัมภ์โยมที่เป็นดั่งแสงสว่างของพระธรรม ภายภาคหน้าจะมีอนาคตที่สดใสและขอให้ไท่เฟยทำใจให้สบาย
แค่นอนไม่หลับเลยออกมาเดินสักหน่อยนึง คาดไม่ถึงว่ามาจนถึงเรือนของท่านย่าได้ ไท่เฟยหลับไปแล้วเจ้าค่ะ คุณหนูสามควรกลับไปพักผ่อนให้เร็วหน่อยนะเจ้าค่ะ เอ๊ะ สาวใช้ชั้นต่ำที่นำทางนั้นหายไปแล้วจริงๆ ตั้งใจล่อฉันมามีแผนอะไรกันแน่นะ เอ๊ะ องค์หญิงหนิงเหรอ คารวะองค์หญิงหนิง ดูว่าเจ้าฉลาดนัก ทำไมถึงได้ขาดความระมัดระวังตัวขนาดนี้ คำพูดนี้ขององค์หญิงหนิง เฮ้อ ข้าไม่อยากพูดตอนนี้เลย เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง ไม่ต้องขอบใจข้าหรอกนะ คุณหนูกลับมาแล้ว ข้าน้อยตามหาไปทั่วไม่พบคุณหนู กังวลใจจริงๆ ท่านมีเรื่องอะไรหรือเจ้าคะ ในวัดเทียนฉงจะเกิดอะไรขึ้นกับข้าได้อย่างนั้นเหรอ ดึกแล้วไปพักผ่อนก่อนเถอะ เช่นนั้นข้าน้อยขอตัวลา สภาพการตกแต่งในห้องก็ไม่ได้ถูกรื้อ
ลูกปัดพันตาเป็นสมบัติของวัด ได้รับการมอบให้เป็นการส่วนพระองค์โดยฮ่องเต้ผู้ก่อตั้งแคว้น มีความสำคัญแค่ไหนคิดว่าโยมทุกคนต่างก็รู้ดี หลังจากที่อูจิ้งพบว่าลูกปัดพันตาถูกขโมยก็รีบแจ้งผู้อาวุโสที่ดูแลวัดทันที หลังจากตรวจสอบทางเข้าอารามภายในภายนอกกำแพงและลานวัดไม่พบรอยเท้าที่น่าสงสัย ดังนั้น
คนที่ขโมยลูกปัดพันตาก็ต้องอยู่ในวัดเทียนฉง
ก็ควรจะเป็นเช่นนั้นแหละ พวกเราอยู่ที่นี่รวมทั้งอาตมา ใครก็ตามที่เคยเข้าใกล้ลูกปัดพันตาจะต้องถูกข้อสงสัย
เรื่องนี้ตรวจสอบได้ง่ายแค่ตรวจค้นทีละคน อ๋องอี้เป็นข้าราชบริพารที่สำคัญในราชวงศ์ คนในครอบครัวจะปล่อยให้ใครสงสัยง่ายๆได้อย่างไรกันล่ะ ก็แค่พิสูจน์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เท่านั้น จวนอ๋องอี้เป็นชนชั้นสูง คงรู้สึกสูญเสียตัวตน เช่นนั้นมิสู้เริ่มจากองค์หญิงเช่นข้าก่อนเป็นยังไง กระตือรือร้นให้ค้นตัวแบบนี้ นางคิดจะทำอะไรกันแน่นะ เปิดออก เรียนไทเฟย ในตัวองค์หญิงหนิงไม่มีลูกปัดเจ้าค่ะ เชิญไทเฟย ให้พวกนางค้น ต้องละเอียดถี่ถ้วนหน่อยนะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เอ๊ะ ทำไมเสื้อคลุมน้องสามถึงได้สกปรกล่ะ ไม่มีอะไร เพียงแค่ข้าไม่ระวังเผลอไปเหยียบเข้าน่ะ ซ่อนไว้ เอ๊ะ วีเอ๋ออะไรอยู่ในกระเป๋าของเจ้าเอาออกมาเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะ เจ้าไม่ต้องปิดบังแล้วล่ะเอ๊ะ เป็นลูกปัดเจ้าค่ะ นี่ เอ๊ะ นี่มันเป็นไปได้ยังไง ก็เห็นชัดๆว่าข้างใน เห็นชัดๆว่าอะไรเหรอ สนมผู้สืบทอดหรือว่ารู้ตั้งนานแล้วว่าเป็นอะไรสินะ เอ๊ะ ไม่นะ ข้าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ข้าว่าเจ้าต้องมีปัญหาใหญ่มากซะแล้ว เด็กๆ มาค้นตัวนางให้ข้าหน่อย รายงานองค์หญิง สิ่งนี้ค้นได้จากตัวสนมผู้สืบทอดเจ้าค่ะ ฮะ นั่นมันลูกปัดนี่นะ นึกไม่ถึงเลยนะ จวนอ๋องปี้อันสูงส่งจะพบขโมยที่เป็นถึงสนมผู้สืบทอดได้ เอ๊ะ ไม่ใช่ข้านะ ข้าไม่ได้ทำผิด ข้าไม่ได้เป็นคนขโมยลูกปัดนะ จับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ยังจะมาเล่นลิ้นอีกนะ หรือว่าลูกปัดจะบินไปหาเจ้าเองล่ะ เออ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แต่มันไม่ใช่ข้า ข้าไม่ได้ทำ เป็นซั่งเฉียนอีที่ใส่ร้ายข้า เออ เลวทราม ทำเรื่องไร้ยางอายเช่นนี้แล้วยังกล้าป้ายสีคนอื่นอีกนะ ฮวามามา ตบปากนาง โอ๊ย มู่หวั่นฉุนไม่มีครอบครัวหนุนหลัง ที่พึ่งเพียงคนเดียวคือเซิ่งอินเฉิงเท่านั้น เรื่องลูกปัดเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ไท่เฟยไม่มีการผ่อนปรนแน่ สนมผู้สืบทอดให้วัดเทียนฉงดำเนินการ และเชิญเจ้าอาวาสจือชิงตรวจสอบให้กระจ่าง ถ้าหากสนมผู้สืบทอดขโมยลูกปัดจริงๆแล้วจวนอ๋องอี้ของข้าจะไม่ปล่อยเฉยไว้แน่นอน ไทเฟย เมื่อเทียบระหว่างเซิ่งเฉียนอีคุณหนูของจวนอ๋องอีคนนี้กับสนมผู้สืบทอดสุดท้าย สนมผู้สืบทอดก็เป็นแค่คนนอกที่อาจถูกทอดทิ้งได้ ไม่นะ ไม่ใช่ข้าซะหน่อย ไทเฟย ไม่ใช่ข้าที่ขโมยไป พวกเจ้าไม่ต้องมาบีบบังคับข้าหรอกนะ เป็นเพราะเจ้าเซิ่งเฉียนอีทำร้ายข้าใช่ไหม คุณหนูสามระวัง รีบหลบไป จะชนแล้ว อ้า เอ๊ะ กระชาก โอ๊ย สนมผู้สืบทอด ข้าจะไม่ห้าม ถ้าเจ้าอยากตาย แต่เรื่องนี้เกี่ยวพันกับหน้าตาของจวนอ๋องอี้ หากเจ้าตายไปก็เท่ากับจวนอ๋องอี้ของข้ายอมรับว่าขโมย ความผิดแบบนี้เจ้ารับผิดชอบไหวหรือเปล่า หวีเอ๋อเจ้า ไต้ซือจื้อชิง เรื่องนี้ยังมีข้อสงสัยเจ้าค่ะ
อามิตาพุทธ ขอฟังอย่างละเอียดเถิด
ลูกปัดเป็นวัตถุมงคลที่เก็บไว้ในกล่องผ้า และไม่ได้นำออกมาบ่อยนัก ฐานล่างของกล่องผ้านี้มีฝุ่นเปื้อนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากต้องการนำลูกปัดออกมา แขนเสื้อก็ต้องเปื้อนฝุ่นอย่างแน่นอน แต่เสื้อผ้าของสนมผู้สืบทอดก็ไม่ได้เห็นเปื้อนฝุ่นเลย ยิ่งไปกว่านั้น ลูกปัดถูกเก็บไว้ในส่วนที่สูงที่สุดของห้องใต้หลังคา สนมผู้สืบทอดไม่มีวรยุทธ์ อีกทั้งไม่รู้ว่าบันไดอยู่ตรงไหน จึงไม่มีทางขึ้นไปได้แน่เจ้าค่ะ อีกอย่างขโมยของแล้วไม่แอบไว้ให้ดี กลับมาเก็บไว้กับตัวไม่โง่ไปหน่อยเหรอ ใช่ๆ น้องสามพูดได้ถูก แล้วยังเชิญท่านย่ากับไต้ซือจื้อชิง มาตรวจสอบความจริงอีก สองประเด็นแรกดูเหมือนจะสมเหตุผล แต่นางอาจมีผู้สมรู้ร่วมคิดก็ได้นะ ก็ไม่แน่นะ นางอาจจะใช้ประโยชน์จากเหตุผลตรงนี้ถึงจงใจนำลูกปัดมาไว้กับตัว สนมผู้สืบทอดไม่มีกุญแจพระมณฑปและไม่มีกุญแจกล่องผ้าใบนี้ก็ไม่มีทางเปิดได้แน่นอน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการนำลูกปัดออกมาใส่ไว้กับตัว จำได้หลังจากพวกเราได้ชื่นชมลูกปัดไต้ซือจื้อชิงนำกุญแจเก็บไว้กับตัว
ควานหา กุญแจหายไปแล้ว ไปเรียกคงหมิงมาหาข้า รับทราบ แย่แล้ว รุ่นพี่คงหมิงหายตัวไป พาหมิงเหอหยวนและกลุ่มคนจับเขากลับมา รับทราบ
เอ๊ะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นะ
เป็นเพราะการดูแลที่ละหลวมของวัดเทียนฉงเกือบจะตำหนิสนมของผู้สืบทอดไปแล้วอาตมาเองต้องขออภัยจวนอ๋องวี่และสนมผู้สืบทอดไว้ณที่นี้ด้วย
ไต้ซือรีบลุกขึ้นเถิดเรื่องนี้ตรวจสอบได้กระจ่างก็นับว่าดีที่สุดแล้วเจ้าค่ะ
ไท่เฟยสบายใจได้เรื่องนี้อาตมาต้องสืบหาความจริงให้ปรากฏได้อย่างแน่นอนโชคดีที่การแก้ปัญหาของโยมน้อยสามารถหาคนร้ายตัวจริงมาได้ โยมน้อยช่างฉลาดเหนือคนจริงๆ
ไต้ซือจื้อชิงชมเกินไปแล้วเจ้าค่ะ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานโดยตรงแต่เรื่องนี้ต้องเกี่ยวพันกับผู้สนมผู้สืบทอดแน่นอน คิดไม่ถึงเลยวีเอ๋อช่วยสนมผู้สืบทอดให้พ้นผิด สังเกตถี่ถ้วนไตร่ตรองรอบคอบเหตุผลชัดเจนใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว และทิ้งความคับข้องใจส่วนตัวเพื่อเห็นแก่ชื่อเสียงของครอบครัว หรือว่านี่คือสิ่งที่ไต้ซือจื้อชิงพูดไว้ก็เป็นเช่นนี้เอง นางไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในสระแต่เป็นดาวนำโชคของจวนอ๋องวี่
วัดเทียนฉงเรือนเซิ่งเฉียนอี
เซิ่งเฉียนอีเจ้าโง่ไปหรือเปล่าฮะ มู่หวั่นฉุนใส่ร้ายเจ้าเจ้ายังไปช่วยนางอีกนะ <laughs> ขอบคุณองค์หญิงหนิง เพียงแต่ลูกปัดมีค่ามากหากคืนนี้ยืนยันว่ามู่หวั่นฉุนมีความผิดฐานขโมยลูกปัดและก็ชื่อเสียงทั้งหมดของจวนอ๋องวี่ก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน <laughs> แม้ว่าไม่ใช่หนึ่งคนโรดทุกคนก็โรดตามแต่นี่คือหนึ่งคนร่วงทุกคนก็ร่วงตามข้าเพียงแค่ช่วยตัวเองเท่านั้น ข้ายังอยากดูว่าจวนอ๋องวี่จะจัดการอย่างไรกับมู่หวั่นฉุนน่ะสิเจ้ากลับทำดีปล่อยนางไปแบบนี้ซะงั้น องค์หญิงหนิงนำลูกปัดออกจากกระเป๋าเสื้อคลุมฉัน แล้วใส่ไว้ในตัวมู่หวั่นฉุนจริงๆด้วย ความเมตตาขององค์หญิงเซิ่งเชียนวีจะจดจำไว้ ภายภาคหน้าข้าต้องตอบแทนองค์หญิงแน่นอน ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หวังการตอบแทนเลย